เห็นแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะปะคอลลาเจน HACP นะคะแพทเป็นคนทักหาเจ้าของแบรนด์เองเลยมันเกิดจากวันหนึ่งที่นั่งเล่นมือถือแล้วก็สไลด์ดูแล้วก็ไปเจอรีวิวซึ่งคนที่รีวิวคือใครเจ้าของแบรนด์แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็อินอินอินกับเขาไปเรื่อยคือเขาทานเองรีวิวเองเขาเขาส่งผลให้เราดูอะเป็นช็อตๆเราก็รู้สึกว่าเราอยากลองก็เลยอินบ็อกไปหาเขาซึ่งตอนแรกเขาไม่รู้เลยว่าคนที่สั่งคือแพทนะวะพาจนส่งที่อยู่ให้เขาอะเขาถึงแบบอ่ะทำไมชื่อเหมือนคุณณอาคคุเง่ะ เขาก็เลยส่งมาให้ทั้งหมดคือ5กระปุกแต่สิ่งที่ตอบโจทย์และชัดเจนที่สุดคือการที่กลับมาจากทะเลครั้งล่าสุดแล้วรู้สึกว่าผิวของตัวเองไม่เสื่อมลงไปเลยรู้สึกแบบมันแข็งแรงขึ้นนะอะอะทั้งผิวทั้งผมทั้งเล็บมันคือมันแข็งแรงขึ้นก็เลยกลับมาคิดว่าเราทานอะไรอยู่นะอ๋อนี่ไงเราทานตัวชิดักคอลลาเจน H A C P อยู่เฮ้ย เราก็เอามาบอกต่อได้ดิว่าเออเฮ้ยมันเวิร์กนะหรือถ้าใครเคยลองทานคอลลาเจนหลายๆตัวมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่เวิร์กอยากให้เปิดใจแล้วลองตัวนี้นะเพราะตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่คอลลาเจนเขามีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของผิวอีก16ชนิด <Wow. S 1> มันก็เลยทําให้ผิวของเรามันดูแบบสุขภาพดีแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของไฮยาลูรรนิกให้กับผิวไฮยาคุณได้ยินชื่อนี้มาตลอดถูกไหมมันเกี่ยวกับเรื่องของผิวนุวว่มชุมช่มชื้นเติมน้าให้ผิวนี่แหละค่ะ คุณต้องลองเวลาคุณลองทานผลิตภัณฑ์อะไรหรือลองใช้อะไรให้ถ่ายภาพ before ไว้ก่อนแล้วพอคุณทานไปเรื่อยๆให้เก็บภาพไว้5วัน6วัน10วันแล้วคุณก็จะรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าตัวนี้แพนได้ที่สุดแล้วว่ามันเลิอดมากๆเพราะฉะนั้นตาคุณแล้วที่คุณจะต้องลองตัวชีดดักคอลลาเจน HACP ค่ะ